สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูหวานอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูหวานก็มีกิจกรรมนะคะ การทำของเล่นวิทยาศาสตร์นะคะ มาให้เด็กๆได้ทำกันอีกเหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเด็กๆ เราไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ในการทำนะคะ ก็จะมีกระดาษลังรูปวงกลมแบบนี้เลยนะคะ คุณครูหวานก็ตัดให้เด็กๆนะคะ สองชิ้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ต่อไปนะคะ กระดาษสีแบบนี้เลยค่ะเด็กๆคะ มีอยู่ห้าชิ้นนะคะ แล้วก็กาวค่ะเด็กๆคะ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมากันหรือยังคะ ถ้าเกิดเตรียมขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเด็กๆ หยิบกระดาษลังวงกลมขึ้นมาหนึ่งอันก่อนนะคะ แล้วก็กระดาษสีค่ะเด็กๆค่ะ กระดาษสีนะคะเด็กๆ นำมาทากาวนะคะ นี่เลยค่ะ ตรงมุมนะคะ นิดเดียวพอ เด็กๆก็ วางกระดาษสีไปแบบนี้นะคะ ทุกอันเลยนะคะเด็กๆ อ่า ทุกอันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ อ่า ติดตามครูหวานเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ทากาวติดไปทุกอันเลยนะคะ อ่า อันสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ นี่เลยค่ะ ต่อไปเมื่อเราติดกาวเสร็จแล้วใช่ไหมคะเด็กๆคะ เรานำไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ มา นี่ค่ะเด็กๆคะ เสียบตรงรูตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ อ่า เสียบนิดเดียวพอนะคะเด็กๆแบบนี้เลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ อ่า อีกอันหนึ่งนะคะ เราเสียบตรงด้านล่างค่ะเด็กๆคะ ตรงรูเลยนะคะ อ่า ตึ๊บ แบบนี้เลยนะคะ ระวังนะคะ ต่อไปเราก็นำกระดาษนะคะ ตรงปลายกระดาษแบบนี้นะคะ ทากาวค่ะ แล้วก็นำมาติด ข้างล่างแบบนี้เลยนะคะ ให้ตรงกันเลยนะคะ ติดกระดาษสีทุกอันเลยนะคะ เด็กๆ แบบนี้เลย นะคะ แล้วก็ม้วนติดแบบนี้เลย ต่อไป ติดทุกอันเลยนะคะ อ่า อีกอันหนึ่งนะคะ อ่าติดเสร็จหมดแล้วนะคะเด็กๆคะก็จะได้แบบนี้เลย แต่เด็กๆคะระวังนะคะ ด้านบนไม้มันทำไมคะเด็กๆคะ อ่ามันแหลมเด็กๆระวังด้วยนะคะ เราก็จะได้เสร็จแบบนี้เลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นนะคะ ว่าจะเล่นแบบไหนนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ เราก็จะได้กังหันหมุนสีแบบนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ด้านบนมันแหลมใช่ไหมคะ เด็กๆใช้กรรไกรค่ะเด็กๆคะตัดตรงที่มันแหลมๆออกก่อนนะคะอ่า แล้วก็วิธีการเล่นนะคะ เด็กๆจับขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วเอามือทั้งสองข้างนะคะ จับแบบนี้ค่ะ แล้วก็หมุนแบบนี้เลยค่ะเด็กๆอ่า เราจะได้กังหันหมุนสีแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยเด็กๆก็เล่นกันที่บ้านทำกันที่บ้านนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ประดิษฐ์เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะคะในการประดิษฐ์นะคะ ส่งให้คุณครูหวานดูด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูหวานก็สอนการประดิษฐ์กิจกรรมของเล่นวิทยาศาสตร์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่าพรุ่งนี้นะคะ คุณครูหวานจะนำกิจกรรมอะไรนะคะ มาให้เด็กๆได้ทำกันอีกนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ